สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดความหมายที่มาฉลองพระองค์พระราชินีผ้าไหมมัดหมี่ร่ายลายสำเภาหลงเกาะเกล็ดหมี่สีทอง วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาเพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีได้เปิดเผยถึงที่มาฉลองพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีว่าฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ร่ายลายสำเภาหลงเกาะสีเขียวเกล็ดหมี่สีทองในการเสด็จพระราชดำเนินณสถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยครั้งนี้ทรงได้เล็งเห็นความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทรงเลือกผ้าไหมมัดหมี่อันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยและทรงเลือกใช้สีเขียวและสีทองซึ่งเป็นสีประจำชาติของออสเตรเลียประเทศออสเตรเลียมีสีประจำชาติคือสีเขียวเข้มและสีเหลืองทองซึ่งเป็นสีของดอกโกลเด้นวัตเทิลดอกไม้ประจำชาติออสเตรเลียออสเตรเลียประกาศใช้สีเขียวเข้มกับสีเหลืองทองเป็นสีประจำชาติเมื่อปีค.ศ. 1984 การติดต่อค้าขายในอดีตจะใช้การสัญจรทางน้ำเป็นหลักด้วยออสเตรเลียเป็นทวีปที่มีทะเลล้อมรอบมัดหมี่ร่ายลายสำเภาหลงเกาะเป็นมัดหมี่ลายโบราณที่ช่างทอจินตนาการถึงเรือสำเภากลางใบพัดแล่นกลางแม่น้ำใหญ่สำเภายังเปรียบเสมือนธุรกิจการค้าการงานให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีปราศจากอุปสรรคต่างๆหมี่ร่ายเป็นหนึ่งในเทคนิคมัดหมี่คือกระบวนการสร้างลวดลายให้บรรจบกันต่อกันไปเรื่อยๆโดยใช้กรรมวิธีการตั้งแต่การค้นลำหมี่โดยมีเครื่องค้นหมี่หรือหงค้นหมี่จะมีลักษณะเป็นกรอบไม้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 60-80 เซนติเมตร ยาว 1.02 เมตร ความยาวเท่ากับความกว้างของผ้าที่ทอเสร็จแล้ววิธีการค้นหมี่จะเอาเส้นหมี่ที่เตรียมไว้แล้วมามัดกับหลักหมี่ด้านล่างก่อนแล้วพันรอบหลักหมี่ไปเรื่อยๆเรียกว่าการก่อหมี่การค้นหมี่จะต้องค้นจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างจนกว่าจะครบรอบที่ต้องการจะเรียกแต่ละจำนวนว่าลูกหรือลำถ้าก่อหมี่ที่ผูกเส้นไหมด้านขวาก็ต้องวนซ้ายมาขวาทุกครั้งควรผูกเส้นไหมทุกลูกไว้ด้วยสายแนมเพื่อไม่ให้หมี่พันกันหรือหลุดออกจากกันถือเป็นกรรมวิธีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ